สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะสำหรับคลิปเนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนบอลฟิลิปปินส์นะฮะหลังเกมที่แพ้ให้กับทีมชาติไทย สอง ประตูต่อหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นนัดที่ตัดสินการเข้ารอบของทั้งสองทีมนะฮะซึ่งนัดนี้เนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยได้ประตูจากธีรศิลป์แดงดานะครับอ่าเป็นลูกยิงแล้วก็ลูกจุดโทษนะฮะส่วนฟิลิปปินส์เนี่ยได้จากแพทริกราเชลนะครับก็ทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งก็ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยผ่านเข้ารอบตัดเชือกหรือว่ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปได้ในที่สุดนะฮะซึ่งต้องบอกว่าหลังเกมนี้เนี่ยก็มีคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลฟิลิปปินส์เนี่ยก็มาคอมเมนต์มากมายนะครับในเพจของฟุตบอลของเขาแอดมินก็ไปเก็บคอมเมนต์เก็บรายละเอียดข้อมูลมานะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครับผมก็มาชมคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลฟิลิปปินส์นะฮะเขาบอกว่าวันนี้ไทยยังดีกว่าเราพอสมควร คอมเมนต์ต่อมานะครับทำไมไม่มี วี เอ อาร์ มันไม่ควรจะเป็นจุดโทษเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับกรรมการเข้าข้างไทยเกินไปไม่ควรเป็นจุดโทษเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับรายการระดับนี้ควรมี วี เอ อาร์ ได้แล้วนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับโอเคฉันยอมรับว่าไทยดีกว่าเราในเกมนี้ แต่ฉันคิดว่าเราควรจะบุกกดดันไทยให้ได้มากกว่านี้อีกหน่อย คอมเมนต์ต่อมานะครับเราทำไมไม่ครองบอลสู้กับไทยเราได้แต่โยนบอลมากเกินไป ทำให้เราโดนฝ่ายไทยขึงอยู่ฝ่ายเดียวในช่วงแรกๆคอมเมนต์ต่อมานะครับเราไม่มีกองหน้าที่ดีในเวลานี้เราไม่สามารถทำอันตรายไทยได้เลยในแดนหน้า คอมเมนต์ต่อมานะครับ เราไม่ได้หมูสำหรับไทยเลยนะ ถ้าเรามีเวลาเตรียมตัวอีกหน่อยฉันเชื่อว่าเราจะทำผลงานได้ดีขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับกรรมการอีกแล้วให้จุดโทษง่ายไปจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับรูปแบบการเข้าทำเรามีไม่มากและไม่ได้สร้างความกดดันให้ไทยได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับธีรศิลป์เขาสุดยอดมากๆเป็นกองหน้าที่ดีของอาเซียนจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับเรามีโอกาสแบ่งแต้มจากไทย แต่กรรมการก็มาตัดสินแต้มเราไปแบบดื้อๆเซ็งเลยแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับฟุตบอลก็คงต้องยอมรับความพ่ายแพ้แต่ถ้าเป็นบาสเกตบอลบอกเลยเอาทีมนักเรียนยังชนะไทยได้อันนี้มาแนวขิงนะฮะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเรามักโชคร้ายเสมอ แล้ววันนี้เราก็โชคร้ายอีกแล้ว และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับขอบคุณทุกคนผมรู้ว่าทุกคนทำเต็มที่แล้ว และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลฟิลิปปินส์ที่คอมเมนต์เนาะหลักๆเนี่ยก็จะพูดถึง วี เอ อาร์ ที่ลูกสองต่อหนึ่งของไทยเนี่ยที่เป็นจุดโทษเนี่ยก็บอกว่าไม่ควรเป็นจุดโทษเลยอะไรประมาณนี้นะฮะก็นั่นแหละครับผมก็แอดมินก็เก็บมาฝากนะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่แอดมินหามาได้เนาะก็ฝากเชียร์ทีมชาติไทยต่อนะครับในวันที่สิบแปดนะครับหรือวันเสาร์นี้เนี่ยก็จะเจอกับเจ้าภาพสิงคโปร์นะครับแล้วก็ก็น่าจะเป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะฮะที่ช่องเจ็ด เอช ดี นะฮะก็เป็นกำลังใจในการชิงแชมป์กลุ่มนะฮะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ